ตรวจสอบสิทธิ์และสถานที่เลือกตั้งของเราทำง่ายๆ เพียงโหลดแอปพลิเคชัน สมาร์ทโหวต ลงในมือถือ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ใน Google Play Store หรือ App Store หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มเข้าใช้งานกันค่ะ ให้เรากดปุ่มหน้าถัดไปที่อยู่ด้านล่างนะคะ ต่อมาให้เราเลือกเมนูแรก เลือกตั้ง ส.ส. พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้คลิกหัวข้อแรกในการตรวจสอบนั่นเองค่ะ จากนั้นให้ไปที่ตรวจสอบรายละเอียด แล้วกดยืนยัน จากนั้นทางตัวแอปจะลิงก์กับเว็บไซต์มาตรวจสอบรายละเอียดผู้มีสิทธิ์ แล้วให้เรากรอกเลขบัตรประจำตัว 13 หลักเข้าไป แล้วกดตรวจสอบ เพียงเท่านี้เราก็จะมีรายละเอียดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งขึ้นมานะคะ วันที่เลือกตั้ง ชื่อของเราและหน่วยเลือกตั้ง สถานที่เลือกตั้ง ซึ่งนอกจากเราจะทราบแล้วว่าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งหรือเปล่า เรายังรู้สถานที่ที่เราจะต้องไปเลือกตั้งอีกค่ะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชม ขอให้กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ